โอ้ยเศรษฐีอยู่แล้ว ไม่ต้องอวยพรไงก็ดี หายากนะหนึ่งในล้านล้านอ่ะ
หลังนี้ได้เหรอคะ
หลังนี้ได้ จะเอาหลังไหนแต่แปลนเหมือนกัน
ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์
ชอบหลังนี้เอาหลังนี้ดีกว่า ประตูเข้าฝั่งนี้แต่องศาซับมาจากภายนอกเขาเข้าฝั่งนี้ประตูนี้รวยสุด อันนี้ในดวงของเราเนี่ยถ้าหากเรารับมันดีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งเสริมในดวงเราได้ดีแข็งแรง รุ่งเรืองโดยอัตโนมัติ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำใช่ค่ะอาจารย์
เจ้าไฟอยู่นี่ใช่ไหมโอเคได้
ได้
ซิงน้ำอยู่นี่เลย เป๊ะเลยเนี่ยบ้านเนี้ยมันถูกเป๊ะเลย ห้องน้ำไม่ต้องแก้อะไร มันเหมือนว่าถูกวางไว้หมดแล้วอะเหลือแค่เลือกคนมาอยู่แค่นั้นเอง เป็นหน้าแคบหลังกว้างมันเปรียบเสมือนกับถุงทองอะ
ถุงทองโอ
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดบ้านเนี่ยเป็นจุดที่รับพลังงาน กระแสเนี่ยมีวิ่งมาจากฝั่งนี้ แล้วก็หน้าบ้านเสร็จเขามีการอบไว้ฝั่งนี้ ใช่ทุกคนที่อยู่ได้นะ ต้องคนดวงแข็งด้วยธาตุใหญ่ดวงแข็ง ส่วนใหญ่อะบ้านที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยแก้อะไรหรอกนะ มันเหมือนจะต้องถูกกำหนดว่าเขาจะเลือกคนอยู่เท่านั้น